โต้ง ทูพีผู้ชายที่มีความสามารถในการร้องเพลงและความสามารถในด้านต่างๆต้องการทำให้ความรักของเขาและสาวพลอย เฌอมาลย์กลับมายังเขาซึ่งเป็นความรักที่เหมือนกับครั้งที่แรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของ เขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความ สำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรัก ที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเพชินกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้ง แรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักทอ นี่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมาพร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับความรักที่เหมือนกันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขาทั้งคู่กลับมา พร้อมกับความรักที่เหมือนกับครั้งแรกหรือเปล่าการเผชิญกับคว.